สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ ขัอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเมามันคันปากเต๋าทีพูครับ
บ เมามันคันปาก ชมเอกภพนะครับ
คุณผู้ชมช่วงแรกช่วงนี้สนับสนุนโดยนะฮะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโนพลัสนะฮะ
ทารานี่เลย
อายุน้อย100กว่าโลนะฮะ100กว่าโลตัวขนาดนี้นะปัจจุบันเหลือ58โล แล้วก็เขาบอกในรายการที่ขึ้นเนี่ย60โลแต่จริงๆชั่งตรงหน้าพี่เต๋านี่58โลนะคุณผู้ชมนะฮะสูง 180หนัก58โลนะฮะ
ครับ โอ้
เพราะว่าเขาทานโซโซโน นะฮะสารสกัดใส่ไปเกือบ20ตัวนะฮะมีทั้ง L-carnitine สาหร่ายสีน้ำตาลเยอะแยะมากมายเลยนะฮะแล้วก็ใส่ของดีหมดเลยเพราะว่าเขาต้องทำกันทานกันเอง2คนแม่ลูก
อืม
โซโซโนพลัสเนี่ยขายดีในอังกฤษนะฮะแล้วก็ในยุโรปนะคุณผู้ชมนะฮะเพราะว่าคนไทยที่อยู่ในต่างแดนเนี่ยเขาดูรายการเราแล้วก็เขากินเนยกินนมกินชีสนะฮะน้ำหนักเขาขึ้นเร็วเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอยากจะได้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโนหลายคนซื้อเป็นชุดหลายคนซื้อแบบว่า 2-3 ชุดเลยทีเดียวนะฮะในยุโรปเนี่ยนะฮะวันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเขาใส่เพิ่มไปอีกนะคุณผู้ชมนะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของการขับถ่ายนะฮะขับถ่ายไม่มีความสุขขับถ่ายแล้วไม่สุดขับถ่ายแล้วมัน เอ๊ะทำไมมันลดน้ำหนักแล้วแขนขาลีบลงเนี่ยทำไมพุงยังป่องอยู่นะฮะเขาใส่นี่เลยนะคุณผู้ชมนะซินไบโอติกนะฮะซินไบโอติกเนี่ย
อืม
มีตัวหนึ่งเนี่ยของยุโรปเหมือนกันนะฮะเป็นบริษัทดังของยุโรปเนี่ย
ครับ
เขาใส่ด้วยแต่ว่า
ใส่ไปด้วย
น้องต่อเขาก็ใส่ด้วยนะซินไบโอติกนะเป็นจุลินทรีย์ชนิดหนึ่งมีทั้งพรีไบโอติกและก็โปรไบโอติก
ครับ
ช่วยในเรื่องของการดีท็อกซ์ชำระล้างลำไส้นะคุณผู้ชมนะฮะทำให้เราเนี่ยขับถ่ายได้อย่างมีความสุขด้วยเช่นเดียวกันในขณะลดน้ำหนักนะฮะอย่างต่อเนื่อง
อืม ครับ
อายุน้อย100กว่าโลวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
โปรโมชั่นวันนี้นะครับโซโซโนพลัส1กล่องมี30แคปซูลนะฮะบล็อกเบิร์นคูณ2แบบนี้โซโซโน1กล่องราคาพิเศษให้เลยนะฮะวันนี้เพียงแค่ 1,590 บาทเท่านั้นนะฮะหรือว่าคุณผู้ชมอยากจะซื้อเป็นเซตโทรหุ่นสวยซื้อได้เลยครับซื้อโซโซโนพลัส3กล่องแถมฟรี1กล่องราคาเนี่ยนะฮะ3แถม1แค่
อ่า อืม
4,770 บาทเท่านั้นนะครับ
อืม
สนใจก็สามารถไลน์ได้เลยครับโซโซโนไทยแลนด์ครับมีการบอกเคล็ดลับด้วยคุณแม่
ใช่ค่ะ
การลดควบคู่กันปรับอาหารจากพี่ขวัญนะฮะแล้วก็น้องต่อสนใจก็ Line @sosono Thailand และเพจ Facebook โซโซโนเว้นวรรคไทยแลนด์นะครับ
อ่ะนะครับมากันที่ข่าวแรกค่ะ
เมื่อวานนี้นะฮะกับแฮชแท็กโทนี่รากแก่นนะฮะขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์เลยนะฮะ
ค่ะ
ที่เขามีการพูดถึงกันไปหลังจากที่คุณโทนี่มีการโพสต์แล้วก็ไปคอมเมนต์ไอ้โพสต์เนี่ยยังพอเข้าใจ
อืม
แต่พอไปคอมเมนต์เนี่ยกลับทัวร์ลงหนักเลยนะฮะ
ค่ะ
กลายเป็นดราม่าสนั่นนะฮะในอินสตาแกรมเมื่อล่าสุดนายแบบและก็นักแสดงชื่อดังอย่างโทนี่รากแก่นเองมีการโพสต์ภาพของนะฮะนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลพร้อมระบุข้อความว่าผมอยากเห็นนายกคนใหม่นะแต่นั่นก็ไม่ใช่ประเด็นที่ชาวเน็ตโฟกัสเพราะว่าสิ่งที่หลายคนเอามาเป็นดราม่ากันจริงๆแล้วนั่นก็คือคำบรรยายของคุณโทนี่
ค่ะ
ที่มีการบอกว่าตนเนี่ยไม่ได้เป็นฝ่ายไหนทั้งนั้น และมีการโยงคำพูดต่างๆด้วย เช่นคำพูดคำว่าพวกสามกีบ
อืม
หรือคำว่าพวกสลิ่ม
อืม
ใช้คำพูดนี้เลยที่จริงเนี่ยถ้าใช้คำพูดนี้คือ
ต้องระวัง
ต้องระวัง
เพราะว่า มันต้องระวังเวลาพูดออกสื่อเนี่ย ต้องระวังถ้าเราพูดกันเองกับเพื่อนฝูงได้แต่ถ้าเกิดเราพูดกับออกสื่อโดยเฉพาะสื่อโซเชียลเนี่ย
อืม
ต้องเปลี่ยนคำ
ครับ
พี่จะพยายามไม่ใช้คำว่าสลิ่มพี่จะไม่ใช้คำว่าสามกีบพี่จะใช้ว่าประชาธิปไตยกับอนุรักษ์นิยม
อันนี้คือคำที่ถ้าพูดในสาธารณะแล้วมันจะไม่เป็นปัญหา
สุภาพสุภาพ ใช่ค่ะ
คือแบบว่าตอนที่พูดไปเนี่ยหลายคนก็ไม่พอใจคำนั้นแล้วล่ะฮะคุณโทนี่บอกผมไม่ได้เป็นฝ่ายไหนทั้งนั้นและผมเชื่อว่าหลาย
แล้วเป็นเดี๋ยวนะมันมีสองฝ่ายนะในบ้านเมืองแล้วโทนี่ไม่ได้เป็นฝ่ายไหนโทนี่อยู่ตรงไหนของประเทศคะ
เขาบอกว่าขออยู่ฝ่ายไหนหรือปะ
ว่าไง
ฝ่ายธรรมชาติ
เพอร์เจอร์อะต่อค่ะ
คุณโทนี่บอกว่า
ไม่ใช่โทนี่เพอร์เจอร์นะ
อะไรฮะ
มึงอะเพอร์เจอร์
อ้าว เพราะว่าไงเขาพูดเองเขาพูดเองคอมเมนต์เลย
เอาเขาพูดเหรอ อ่ะงั้นโทนี่เพอร์เจอร์
เขาพูดเองเลยเขาบอกว่านี่เลยผมไม่ได้อยู่ฝ่ายไหนทั้งนั้นและผมเชื่อว่าความหลากหลายในสังคมเนี่ยมันมีผมสังเกตเห็นมานานและหลังๆสังคมประเทศไทยชอบตัดสินให้กันอยู่แค่2อย่างไม่สามกีบก็สลิ่มแต่ผมเนี่ยอยู่ฝ่ายธรรมชาติจะมีกลุ่มไหมอะบอกแบบนี้เลยนะฮะขอถามจะมีไหมแม่กลุ่มธรรมชาติ
เออ ค่ะ เหรอคะ ไม่มีแล้วค่ะ
ทำไมต้องมาจำกัดให้เราต้องเลือกฝ่ายนั้นฝ่ายนี้ไหนละประชาธิปไตยลองมองเข้าไปในป่าแล้วคุณจะรู้ว่าความหลากหลายมันคือทางรอดของเราที่เป็น ธรรมชาติโดยแท้เองนะฮะคราวนี้ชาวเน็ตงงเลยคุณแม่
ค่ะ เออ
งงว่าหลังจากที่หนุ่มโทนี่ได้มีการโพสต์ข้อความดังกล่าวออกไปเนี่ยมีชาวเน็ตมาแสดงความคิดเห็นในมุมต่างๆเออ
คือคน เขาสงสัยว่าจะสื่ออะไร คือจะสื่อว่าตัวเองไม่ใช่ประชาธิปไตยหรือจะสื่อว่าตัวเองไม่ใช่อนุรักษ์นิยมแต่ดันไปใช้คำผิดในโซเชียลว่าสลิ่มกับสามกีบ
เออ เออ เออ
มันก็เลยทำให้ถูกทั้งสองฝ่าย <laughs> รุมกระทืบ
เออเออ
เออแล้วไงต่อ
ก็คือชาวเน็ตก็เลยมาถามว่าก่อนที่จะอยู่ข้างธรรมชาติอย่างที่บอกไปเนี่ย
เออ
คือต้องเลือกก่อนว่าจะประชาธิปไตยหรือเผด็จการไงเก็ตหรือเปล่า
เออ เออ
ฝ่ายธรรมชาติคือฝ่ายไหนหรองง
เออ
สรุปคือเป็นกลางใช่ไหม
เออ
ขอแนบรูปค่ะเพราะคุณยังกินดีอยู่ดีคุณเลยไม่เข้าใจความเป็นกลางของคุณทำให้ความเหลื่อมล้ำมันชัดเจนขึ้นและก็บีบบังคับพวกเขาเนี่ยขึ้นมามากขึ้นนะฮะ
เออ เออ เออนะคะ
หลังจากนั้นโทนี่รากแก่นก็ได้มีการเผยแพร่ออกไปคนดังกลับกลายว่ามีคนในวงการบันเทิงออกมาพูดเยอะมาก
อืม เช่นมีไหมมีข่าวมีไหมมีใครบ้าง
มี ครูลูกกอล์ฟเลยคนแรก
อ่าคุณน้องลูกกอล์ฟ
ก็เข้ามาแสดงว่าที่พี่โทนี่ที่เคารพนะฮะ
เออ
มีหลายประเด็นที่น้องอยากคุยด้วย
ค่ะ
ไว้ว่างๆค่อยคุยกันแต่ประโยคที่พี่บอกว่า
เออ
ในระบบทุนนิยมแบบนี้ใครได้ประโยชน์น้องขอตอบว่ากลุ่มนายทุน
เออ เออ ถูกต้อง
และกลุ่มชนชั้นบนๆ
ถูกต้อง
ที่ร่ำรวย
ถูกต้อง
โดยไม่เคยเอาต้นทุนทางสิ่งแวดล้อมเข้าไปคิด
ถูกต้อง
เขาไม่มีธรรมชาตินะเขามีแต่เงินกระทองและธุรกิจเท่านั้น
เออ ถูกต้องค่ะ
ในการทำธุรกิจแต่อย่างที่บอกว่านะฮะ
เออ
คือการที่จะเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็พอมันเจอแบบนี้แล้วเนี่ยมันก็กระทบกับทุกคน
เออ
โดยเฉพาะกลุ่มคนข้างล่างเนี่ยตอนนี้มันกระทบมาก
มันไม่มีจะกินแล้วค่ะเออ
ทั้งที่พวกเขาเนี่ยอาจจะใช้ทรัพยากรทั้งชีวิตของโลกใบนี้น้อยกว่าคนที่เป็นนายทุนด้วยซ้ำกลุ่มคนข้างบนด้วยซ้ำเนี่ยนะอาจจะไม่รู้ว่าปัญหาที่ข้างล่างเขาเจอเนี่ยเป็นแบบไหน
ถูกต้องค่ะ ไม่รู้ค่ะว่าเสพสุขบนกองเงินกองทอง
ถูกพอระบบมันพังปุ๊บเชื่อไหมพี่คนข้างบนเนี่ยก็รอดอยู่ดี
เพราะรวยค่ะ
ยังมีอีกหลายเรื่องไว้ค่อยคุยกันนะพี่
เออ
ต่อมาหลินนะฮะคุณหลินเป็นแฟนเก่าเขา
ฮะ ค่ะ
คุณหลินแฟนเก่าโทนี่ฟาดแรงเลยนะแม่ฟาดนะ
ค่ะว่าค่ะค่ะค่ะ
บอกว่าเป็นกลางจุดจุดจุดกลางกองเพลิงนะสิ
เออ
คุณหลินนะฮะก็เป็นอดีตแฟนสาวนี่เลยบอกแบบโพสต์ภาพนี้เลยนะฮะ
อ่า
ก็ออกมาโพสต์อินสตาแกรมสุดแซ่บว่าเป็นกลางกลางกองเพลิงว่าสั้นบอกแบบนี้นะฮะ
เออเออ
แต่งานนี้ก็ไม่วายโดนโยงใส่ดราม่าที่กำลังคุกรุ่นอดีตแฟนหนุ่มทันที
ฮะ
โดยชาวเน็ตก็ต่างออกมาคอมเมนต์เช่นเดียวกันกับโพสต์ภาพนี้ของคุณหลินนะฮะ
ฮะ
บอกว่าใดๆก็คือชอบรูปที่คุณหลินลงมากเลยมันสะท้อนความเป็นกลางในสถานการณ์แบบนี้ได้ดีมาก
คือมึงไม่หนีอะมึงนั่งสมาธิกันนะแล้วเดี๋ยวมึงก็ตายอ่ะเออ
ข้างนอกจะเลวร้ายแค่ไหนช่างมัน
เออ
ขอสงบนิ่งไว้ก่อน
เออ
ฝ่ายไหนชนะก็อยู่ฝ่ายนั้นเพราะตัวเองไม่ได้เดือดร้อนอะไรทั้งสิ้น
ถูกต้อง ใช่ค่ะ
ต่อมาเอาต่อเนื่องเลยไม่ใช่แค่คุณหลินนะฮะ
ฮะ ค่ะ
คุณอ๊อฟปองศักดิ์
น้องออฟ
ออกมาโพสต์แล้ว
ค่ะ
บอกว่าถึงกับมองบนเลยโพสต์ข้อความในยุคนี้ไม่มีตรงกลางหรอกฝากไว้ให้คิดอันนี้ผมต่อเนื่องเลยเพราะเป็นมหากรรมในแฮชแท็กนี้นะฮะ
เออ ค่ะ
อ๊อฟปองศักดิ์นะฮะรัตนพงศ์ได้มีการโพสต์ IG Story ผ่าน Instagram ส่วนตัวโพสต์ภาพนี้บอกว่าในยุคนี้เนี่ย มันไม่มีตรงกลางหรอกเพราะมันมีแค่สองฝั่งมาแต่แรกพวกที่บอกว่ากลางๆอ่ะคือพวกที่ไม่เดือดร้อนอะไร
เออ เออ
รอผลชัยชนะไงไม่ว่าผลมันจะเป็นยังไงกูขอก็ได้รับผลประโยชน์นะอย่างนั้นตรงนั้นแล้วก็
อ่ะถูกต้องเอาวิเคราะห์ถูกลูกเออ
อายายคุณแม่ที่คุณออฟโพสต์มา
พูดถูกพูดถูกค่ะพูดถูกมันไม่มีตรงกลางหรอกค่ะ
อืม
มึงมีอยู่ในใจกันทุกคนแล้วล่ะค่ะว่ามึงอยู่ฝ่ายไหนอยู่ที่มึงจะแสดงออกมามากน้อยขนาดไหน
อืม อืม อืม
อ๋อพูดถูกค่ะรอฝ่ายไหนวิบัติมึงก็หนีไปอยู่ฝ่ายที่เขาชนะ
ครับ
สมมุติว่ามึงอยู่ฝ่ายวิบัติพอฝ่ายวิบัติแพ้ปั๊บเนี่ยมึงก็ไปหนีไปอยู่ฝ่ายชนะ
อืม
ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น
อืม
นะคะคนที่เขา call out กันกล้าออกมาพูดกล้าออกมาอย่างงู้นอย่างเงี้ยเราต้องยอมรับนะคะว่าคนคนนั้นน่ะโอเคเลยเขาชัดเจน
เขามีจุดยืนของเขาที่ชัดเจน
เขามีจุดยืนอย่าไปแบนเขาอย่าไปรังเกียจเขาอย่าไปนู่นนี่นั่นเขา
อืม
คนเรามีสิทธิ์ที่จะคิดไม่เหมือนกัน
ถูกต้องครับ
คนเรามีสิทธิ์ที่จะคิดไม่เหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยู่ในสังคมเดียวกันในอเมริกาก็เป็นค่ะในที่ไหนก็เป็นถ้ามันเป็นประชาธิปไตยนะคะมันก็มีแค่สองฝ่ายเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อืม
มันคิดไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องอยู่ด้วยกันให้ได้
ครับ
นะคะเราหลายคนก็อาจจะไม่คุยเรื่องการเมือง
อืม
หลายคนก็อาจจะไม่คุยเรื่องการคิดว่าที่มันไม่ตรงกันเพราะอะไร
เออ
เขาเลี่ยงที่จะคุยกันแต่ว่ามันก็ชัดเจน
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมาบอกว่าอยู่ตรงกลางแอบแอแอบแอว่าอยู่ตรงกลางไม่มีหรอกค่ะธรรมชาติไม่มีค่ะ
อืม
ไม่มีค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยณปัจจุบันนี้เนี่ยวัคซีนได้ฉีดหรือยัง
อืม
วัคซีนดีๆได้ฉีดหรือยัง ยัง
อืม
นะคะ วันนี้เนี่ย 13,000
ถูกต้อง
ไต่ระดับไปเรื่อยๆ
ครับ
ไต่ไปเรื่อยๆนะคะ
ครับ
ตายกันในเมืองกรุงมีกระเทยตัวหนึ่งมาบอกว่าเป็นคนไร้บ้าน
อืม
ใช่บางคนอาจจะเป็นคนไร้บ้านแล้วคนไร้บ้านไม่ใช่คนไทยเหรอ แล้วคนไร้บ้านไม่ได้อยู่ในแผ่นดินไทยเหรอ
อืม
คนไร้บ้านน่ะน่าสงสารกว่าคนมีบ้านอีกเพราะว่าอะไรรู้ไหม
อะไรแม่
บางคนเขาไม่มีเงินแม้กระทั่งจะซื้อแมส
ถูกต้อง
บางคนเขาก็ไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินอาหาร
ครับ คือสภาพแวดล้อมเขาเนี่ยคือแย่
เขาแย่
แย่มาก
แล้วบางคนก็ไม่ใช่คนไร้บ้านเพราะเขายังทำงานในวงในวัดเป็นประตูวัด
ครับ เออ ครับ
เขาเสียชีวิตไป
อืม
ภาพนี้มันไม่ควรเกิดขึ้นในสังคมไทย
คืนตายในเมืองกรุง
นะคะ
เสี่ยหนูบอกว่า จะไม่มีการตายในบ้านอีกอ๋อไม่ตายในบ้าน
บ้า ตบปาก
ทำไมอ่ะ
เสี่ยหนูบอกว่าเป็นแค่ไข้หวัดธรรมดา
ไม่แต่เสี่ยหนูเขาพูดแล้วไงว่าเราจะไม่มีตายกันคาบ้านอีก
เพราะเราจะตายคาถนน
เพราะเราจะมาคาข้างนอกกันไงเมื่อวานไงข้างนอกไหมล่ะ
แล้วมีลุงอยู่คนหนึ่งอ่ะน่าเห็นใจนะฮะ
เออ
ไปตายข้างช่องช่องหนึ่ง
เออโอ้ยพูดได้แล้วเอาเป็นข่าวไปแล้ว
ไม่พูดดีกว่า
เออ
ไปตายคาช่องช่องหนึ่ง
อืม
ช่องนั้นน่ะ
อืม
ตายอยู่ข้างๆเลย
ข้างๆกันเลย
ข้างช่องนั้นเลย
เห็นอยู่ บางทีก็
แต่เวลาออกข่าวบอกว่าตายหน้าห้างดังแต่เปล่าหรอกห้างดังติดอยู่ช่องมึง
อืม ติดกัน
ติดกันเลยค่ะ
ติดกันเลย
นะคะไม่ติดก็มีฝั่งตรงข้ามด้วยนะ
อ๋อ
<laughs> นั่นแหละค่ะ มันไม่มีหรอกค่ะมันต้องชัดเจนค่ะนะคะมันจะมารอใครชัยชนะแล้วพุ่งไปหาฝั่งนั้นมันไม่ใช่
ครับ
นะคะชัดให้ชัด
แต่เมื่อวานเนี่ยที่จากที่คุณโทนี่โพสต์ไปเนี่ย ตอนที่ต้นโพสต์อ่ะมันแคปชั่นเนี่ยไม่เท่าไหร่นะแม่เพราะมันเป็นการชื่นชมคุณพิธาแล้วว่าพอไปคอมเมนต์ไงที่เขาด่ากันเนี่ยคือคอมเมนต์
คอมเมนต์
เพราะมันใช้คำพูดที่ไม่ดี มันเหมือนพลาดเนาะมันพลาดนะ
พยายามอยากแสดงออกทางความคิดเห็นว่าตัวเองเป็นคนแบ๊วๆใสๆไง
อืม
แบ๊วๆใสๆวัยรุ่นชอบแต่
แม่ก็เลยบอกว่าถ้ามึงคิดว่ามึงจะไม่เอาอะไรเลยเนี่ยมึงก็ไม่ต้องพูดเลยดีกว่า
มึงไม่ต้องโพสต์
รอดแบบนั้นรอด
มึงไม่ต้องโพสต์
เยอะเออ
มึงอยู่กับเมียมึง
จริง
มึงอยู่ในป่ามึงที่มึงไปซื้อที่นั่นน่ะ
อุ้ยแต่ถ้าพูดถึงนะแม่คุณแก้วอ่ะเขาชัดเจนมากนะกับการ callout คุณหนักแน่นมาก
น้องแก้วชัดเจนใช่ไหม
คือแต่ว่าบางคนเขาบอกว่าแล้วมึงอยู่ด้วยกันได้ยังไงวะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่หรอกมันไม่เกี่ยวกันลูกบางคนอยู่บ้านเดียวกันเขาคิดไม่เหมือนกัน
เออ อืม
บางทีผัวคิดอย่างเมียคิดอย่าง
ก็เข้าใจแต่ว่า
แล้วบางทีเนี่ยเมียพยายามจะบอกผัวแล้วแต่ผัวเขาปิดกั้นทุกอย่างก็ไม่รู้จะพูดยังไงไง
เนาะอันนี้ก็จริงเหมือนกันนะฮะแต่มันก็อยู่ด้วยกันได้นะมันอยู่ด้วยกันได้ไม่ใช่ว่าคิดต่างแล้วมันอยู่ด้วยกันไม่ได้โอ้ยชัดเจนมากขอชัดเจน
นะคะ แต่น้องแก้วชัดเจนใช่ไหม ดีแล้วลูกดีค่ะดีค่ะอะไรก็แล้วแต่มันต้องเป็นตัวตนของเรา
อืม
หนูอาจจะเป็น อนุรักษ์นิยมก็ไม่มีใครว่าหนูหนูจะเป็นฝั่งประชาธิปไตยมันก็ไม่ได้มีใครจะว่าหนู
อืม อืม
ถ้าเรารู้จักว่าเหตุและผลเป็นยังไงแต่ณวันนี้พี่ถามคำถามหนึ่ง
ว่า
วัคซีนเมื่อไหร่จะได้
อืม
บางคนก็ยังเอามาบางคนเข้ามาคอมเมนต์ใน Facebook พี่บอกแล้วเรื่องจำนำข้าวเฮ้ยมึงก้าวผ่านได้แล้ว
อืม
ตอนนี้ มันไม่ใช่เรื่องนี้แล้วมันเป็นเรื่องว่ากูเองก็ยังไม่ได้ฉีดวัคซีน
อืม
ตัวมึงเองก็ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนแล้วกูบอกไปแล้วว่าขอวัคซีนดีๆไม่ใช่ฉีดไปแล้ว2
อืม อืม
เข็มก็ยังติดโรคอยู่ไม่เอา
อืม
กูขอของดีๆ
อืม
แล้วไฟเซอร์ที่อเมริกาเขาบริจาคมาให้เนี่ยโดยโจไบเดนเนี่ยที่เขาบริจาคมาให้เนี่ยกูถามนิดนึงว่าคนจนเขาจะได้ฉีดไหม
อืม
คนที่เขานอนอยู่ข้างถนนคนไร้บ้านเขาจะได้ฉีดเมื่อไหร่กูถามแค่นี้คุณลุงคุณป้าที่เขาป่วยอยู่คาบ้านนะที่เขาเป็นผู้ป่วยติดเตียงเขาจะได้ฉีดเมื่อไหร่
อืม อืม เออ
เขาก็ยังไม่ได้ฉีดเขาบอกว่าให้ทางการแพทย์ก่อน
อืม อืม
พี่มีเพื่อนเป็นหมอนะคะพี่ถามแล้วว่าพวกมึงฉีดกันหรือยังมันบอกมันฉีดตั้งแรกมันฉีดตั้งนานแล้ว
อืม
แล้วจะมาไอ้หมอฉีดซ้ำๆซ้อนๆอยู่อย่างนั้นอยู่ทำไมอ่ะ
อืม
เข้าใจว่าหมอเป็นคนที่เป็นเขาเรียกเป็นด่านหน้าแต่พี่เต๋าถามเพื่อนพี่เต๋าว่าเฮ้ยแกฉีดหรือยังวะฉันฉีดตั้งนานแล้ว2
ด่านหน้า อืม
เข็มด้วย
อืม
แต่ฉันฉีดอีกรุ่นหนึ่งเขาบังคับให้ฉีด
อืม อืม
หมออยู่ที่นี่
อืม
แล้วฉันถามว่าฉันควรจะฉีดรุ่นไหน
อืม อืม
โอเคจบ
ก็ต้องรออ่ะ
มันรออะไรล่ะมันก็ต้องไม่รู้จะมาแล้วคนจนประเด็นคือคนจนจะได้ฉีดไหมอะ
ไม่ถึงหรอก
คนจนจะได้ฉีดไหมไฟเซอร์เนี่ยคนจนจะได้ฉีดไหมจอห์นสันแอนด์จอห์นสันเนี่ย
อืม
คนจนจะได้ฉีดไหมดิฉันรู้อยู่แล้วว่าคนรวยได้อยู่แล้วค่ะ
ยังไงก็ได้
คนรวยนี่ใช้เส้นใช้สายฉีดอยู่แล้วค่ะ
เลยที่อเมริกาเนี่ยบริจาคมาเนี่ยนะ
ใกล้จะหมดอายุใช่ไหม
มันก็คือเขาก็ช่วยนั่นแหละเราไม่ต้องไปมองว่ามันหมดอายุหรือไม่หมดอายุอย่างน้อยมันก็เป็นวัคซีน
ใกล้แล้วใกล้จะหมดแล้ว
ที่มีคุณภาพแต่ถ้ามาถึงไทยเนี่ยขออย่างเดียวอย่าเอามาเป็นแบบว่าต้องไปจองจะต้องไปโน่นนี่นั่นหรือว่าจะต้องยุ่งยากมากมายแค่ระยะเวลาในการเดินทางมันก็นานอยู่แล้วคุณต้องดูก่อนว่าวันเดือนปีที่ผลิตของวัคซีนมันจะหมดตอนไหนฉะนั้นคุณต้องรีบทานให้หมด
บ้า อย่ามาพูด
ทำไมอ่ะ
มันไม่ถึงคนจนหรอกเธอจะพูดอย่างนี้ได้ยังไง
อ้าวก็กำลังจะพูดนี่ไง
มันไม่ถึงคนจนเพราะว่ามันก็จะมีคนที่ VIP เข้าไปได้ฉีดก่อนเธอเชื่อฉัน
เออ ส่วนวัคซีนส่วนผสมเนี่ย
เธอเชื่อฉัน
ก็เชื่อไง
พอมาเหยียบสุวรรณภูมิปั๊บเนี่ย VIP อ่ะจอเป็นหางว่าวแล้ว
อืม
แล้วเผลอๆพวกนี้ก็ไม่รู้ฉีดอะไรมาหมดแล้วแล้วก็มาฉีดไฟเซอร์ต่ออีก
อืมกลัวติด
เธอเชื่อฉันกว่าจะถึงคนจนนะอีกนานกับภาพนอนตายกลางถนนก็ต้องมีอีกเยอะค่ะ
นี่แหละ นี่แหละเราจะเห็นเลยเรื่องความเหลื่อมล้ำอย่างชัดเจนในสังคม
มันเหลื่อมล้ำค่ะจะบอกไม่เหลื่อมล้ำคงเป็นไปไม่ได้นะคะมันเหลื่อมล้ำค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ไม่รู้ค่ะ ดิฉันก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วดิฉันก็ขอถามว่าเมื่อไหร่
ครับ
คนจนแล้วก็คนไทยทั้งประเทศจะได้ฉีดวัคซีนย้ำนะคะวัคซีนดีๆค่ะนะคะ
อืม อืมแล้วขอเป็นวัคซีนดีๆที่
ทั่วโลกยอมรับ
เป็นวัคซีนหลัก อะไรนะ
ทั่วโลกยอมรับ
ใช่ที่ที่ทั่วโลกยอมรับ
เออ ฮะ
ที่มีคุณภาพและมีเอาขอแค่อันเดียวพอแล้วขออันเดียวพอ
ถูกต้อง ไม่มึงจะเอามากี่อันก็แล้วแต่ขอให้เป็นของดีอ่ะ
เออ
เออมึงจะสายพันธุ์ไหนขอให้
อันนี้อยู่เขาก็บอกของดีตอนนี้ที่เขาก็บอกของดีมีการศึกษาวิจัยเนี่ยผสมไปแล้วเนี่ยของดี
กูเห็นฉีด 2 เข็มมันยังติดอยู่เลย เออ
ปิงปองไง
ฮะ
ปิงปองไงที่ไปฉีด2 เข็มอะภูมิเหลือ158อะ
เออ
ซีโนแวคนะพูดได้เลยเพราะออกข่าวแล้ว
<laughs> เออเออ
ไปตรวจโชว์เลยไลฟ์สดโชว์เลยพอไปตรวจปุ๊บผลออกมา158 ฉีดไปอาทิตย์นึง
เออเออ เออ นั่นแหละกูไม่ฉีดอย่างนั้นอ่ะเออนะคะ
เออโชคดีนะฮะ
ระหว่าง ฟอร์มาลีนกับวัคซีน
ฉีดฟอร์มาลีนดีกว่าฟอร์มาลีนอย่างน้อยก็กันเน่าอ่ะ
เออ
เอออย่างน้อยกันเน่ากันเฟะได้อ่ะ
เออ เออ
ถูกปะล่ะคิดในแง่ดีดี
อ่ะมีหมดหรือยัง
หมดแล้วเดี๋ยวพักเบรกกับคุณแม่
พักกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมนะอายุน้อย100 กว่าโลปัจจุบันเหลือ58 โลนะน้องต่อนะคุณผู้ชมนะฮะ
ครับ
วันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
โปรโมชั่นนะฮะกับโซโซโนพัทบล็อกเบิร์นคูณ2แบบนี้คุณผู้ชมดูแลสุขภาพกันด้วยอาจจะ work from home แล้วกินกันหนักน่าดูเลยนะฮะก็ต้องดูแลกันวันนี้1กล่องมี30แคปซูลกับโซโซโนนะฮะ1กล่องราคาพิเศษวันนี้ให้เลยนะฮะสุดคุ้มจริงๆราคาเพียงแค่
ฮะ
1,590 บาทหรือว่าคุณผู้ชมอยากจะซื้อเป็นโซโซโนเป็นเซตเลยนะฮะซื้อ 3กล่องแถมฟรี1กล่องราคาเพียงแค่
ฮะ ฮะ
4,770 บาทเท่านั้นเองใครสนใจ Line @sosono Thailand หรือแฟนเพจ Facebook Sosono Thailand เลยนะครับพี่ขวัญเองมีเคล็ดลับค้นพบการลดควบคู่การปรับอาหารด้วย
ฮะ
บายขวัญพิลมลินนะครับ
เอาพักกันสักครู่หนึ่งก่อนครับ
พักครู่เดียวครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ